您好，需要什么？
我要炸鸡腿。
套餐还是单点？
套餐包括什么？
套餐包括一个主菜、一个点心，还有一杯饮料。
好，我要一个套餐。
要什么点心？
我要这个。
一个薯条，饮料呢？
我要一杯奶茶。
内用还是外带？
内用，可是如果没吃完，可以打包吗？
可以。炸鸡腿、薯条，还有奶茶，内用。
对，一共多少钱？
一共200块钱。谢谢，您的发票跟号码牌。
哪里都可以坐吗？
对，等一下看号码过来取餐。
好的，谢谢。
ในบทสนทนาพูดว่า套餐还是单点แปลว่า คุณจะสั่งอาหารชุดหรือสั่งแยก หากคุณอยากถามคนอื่นว่า อยากกินเค็มหน่อย หรืออยากกินรสอ่อนลงหน่อย คุณสามารถถามเป็นภาษาจีนว่า你要吃咸一点的还是淡一点的 NP และ N เป็นคำนามทั้งสองคำ เมื่อเทียบกับ N แล้ว NP เป็นคำนามที่ค่อนข้างยาวกว่า หรือนามวลี เช่น我买的东西แต่ก็สามารถเป็นคำนามสั้นๆ เหมือนคำนามทั่วไป ยกตัวอย่างในบทสนทนา套餐包括一个主菜、一个点心，还有一杯饮料แปลว่า อาหารชุดประกอบด้วยอาหารจานหลักของทานเล่นหนึ่งอย่าง และเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว หากคุณต้องการบอกรายละเอียดของบางสิ่งบางอย่างว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ หากคุณอยากจะบอกว่างานของวันนี้มีการทำกับข้าว ทำความสะอาด ซักเสื้อผ้า ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า我今天的工作包括做饭、打扫、洗衣服。N คือคำนาม คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ เมื่อคุณต้องการพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ยกตัวอย่างในบทสนทนา炸鸡腿、薯条，还有奶茶แปลว่า น่องไก่ทอด เฟรนช์ฟราย และชานม N คือคำนาม หากคุณต้องการทราบจำนวนรวมทั้งหมด คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ ยกตัวอย่างในบทสนทนา一共多少钱แปลว่า ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ หากคุณอยากรู้ว่านายจ้างซื้อชานมทั้งหมดกี่แก้ว คุณสามารถถามเป็นภาษาจีนว่า一共多少杯奶茶 QW เป็นประโยคคำถาม แต่รูปประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคคำถาม แต่เป็นการเน้นย้ำทุกสิ่งทุกอย่าง ยกตัวอย่างในบทสนทนา哪里都可以坐แปลว่า นั่งได้ทุกที่ หากคุณต้องการพูดว่า คุณอยากซื้อหมดทุกอย่าง คุณสามารถพูดเป็นภาษาจีนว่า我什么都想买หากเพื่อนของคุณอยากไปพบคุณ และคุณคิดว่าเขาสามารถมาหาคุณวันไหนก็ได้ ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า你哪天都可以来找我
น่องไก่ทอด
炸鸡腿，炸鸡腿。
อาหารชุด 套餐套餐สั่งแยก 单点单点ประกอบด้วย 包括包括อาหารหลัก 主菜主菜อาหารทานเล่น 点心点心เฟรนช์ฟราย薯条薯条ชานม奶茶奶茶ทานในร้าน内用内用เอากลับบ้าน外带外带ห่อกลับ 打包打包ทั้งหมด一共一共ใบเสร็จ发票发票หมายเลขบัตรคิว号码牌号码牌รับอาหาร取餐取餐
อาหารชุดหรือว่าสั่งแยก
套餐还是单点？套餐还是单点？
อาหารชุดประกอบด้วยอาหารจานหลักของทานเล่นหนึ่งอย่าง และเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว套餐包括一个主菜、一个点心，还有一杯饮料。套餐包括一个主菜、一个点心，还有一杯饮料。
น่องไก่ทอด เฟรนช์ฟราย และชานม 炸鸡腿、薯条，还有奶茶。炸鸡腿、薯条，还有奶茶。
ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่一共多少钱？一共多少钱？นั่งได้ทุกที่哪里都可以坐。哪里都可以坐。
你好，今天好热啊。
对呀，今天热死了。
最近越来越热，要小心，要记得多喝水。
谢谢老板，我要2杯奶茶，有一杯要加珍珠。
好，我帮你多加一点冰块。
谢谢，喝冰的饮料让我觉得很舒服。
嗯，甜度呢？
半糖。
需要买袋子吗？
不需要。
好的，一杯奶茶，一杯珍珠奶茶，一共95块钱。
我要用悠游卡。
好，这是发票，请在旁边等一下。
我5分钟以后再回来拿，可以吗？
可以，没问题。
SV เป็นคำกริยาบอกสถานะ ซึ่งก็คือคำคุณศัพท์ คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่ออธิบายความรู้สึกในระดับรุนแรง ยกตัวอย่างในบทสนทนา热死了แปลว่า ร้อนมากๆ ร้อนสุดๆ หากคุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ คุณสามารถพูดเป็นภาษาจีนว่า累死了สิ่งที่ต้องระวังคือ รูปประโยคนี้ส่วนใหญ่ใช้กับคำคุณศัพท์เชิงลบ ถึงแม้จะมีบ้างที่ใช้กับคำคุณศัพท์เชิงบวก เช่นเกาชิ่ง死了แปลว่า ดีใจสุดๆไปเลย แต่ก็มีไม่มากนัก คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่อเตือนคนอื่น ยกตัวอย่างในบทสนทนา要小心แปลว่า ต้องระวัง หากคุณอยากเตือนคนอื่นว่า ดื่มน้ำเยอะๆ คุณสามารถพูดเป็นภาษาจีนว่า要多喝水SV เป็นคำกริยาบอกสถานะ ซึ่งก็คือคำคุณศัพท์ คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่ออธิบายระดับของคำคุณศัพท์ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างในบทสนทนา最近越来越热แปลว่า อากาศร้อนขึ้นทุกวัน หากคุณรู้สึกว่าภาษาจีนของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我的中文越来越好คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกอย่างไร ยกตัวอย่างในบทสนทนา喝冰的饮料让我觉得很舒服แปลว่าการดื่มเครื่องดื่มเย็นทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆ หากคุณต้องการพูดว่า อาการป่วยทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า生病让我不舒服 TW เป็นคำบอกเวลา หากคุณต้องการรอช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือรอจนถึงจุดหนึ่งก่อนจะทำอะไรบางอย่าง คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ ยกตัวอย่างในบทสนทนา我5分钟以后再回来拿แปลว่า รออีก 5 นาทีหลังจากนี้ ฉันจะกลับมารับ หากคุณต้องการบอกว่า รอถึงพรุ่งนี้แล้วค่อยซักเสื้อผ้า ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我明天再洗衣服
ตาย 死死ช่วงนี้ 最近最近ยิ่ง 越越ระวัง 小心小心อย่าลืม 记得记得เพิ่ม 加加ไข่มุก 珍珠珍珠น้ำแข็ง 冰块冰块ทำให้ 让让ระดับความหวาน 甜度甜度น้ำตาล ถัง ถัง ถุง 袋子袋子บัตร Easy Card 悠游卡悠游卡
ต้องระวัง要小心要小心ดื่มน้ำเยอะๆ要多喝水要多喝水การดื่มเครื่องดื่มเย็นทำให้ฉันรู้สึกดีมากๆ喝冰的饮料让我觉得很舒服。喝冰的饮料让我觉得很舒服。
ฉันจะกลับมาเอาในอีก5 นาทีหลังจากนี้
我5分钟以后再回来拿。我5分钟以后再回来拿。